ຂໍຈູງມືພະເດດພະຄຸນທ່ານ ສັກຈຶກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜຶ່ງຊັບ ໜຶ່ງໄລ້ ໜຶ່ງແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ
ยิ้มอันนี้ซะนี่เด้อ
นี่อีนางหัน
เออ
แบนทิมเนี่ย
ไปใช้มาบอกคำหน่อย
ไปซักแบตเนี่ย
ว่า
<laughs> ซักแบตที่
โอ
แบตเบิด้
เบ็ดเบ็ด
อืม
นี่เด้อ
บ่ไปใช้เลยติบานี่
บัดนี้ซักแล้วยิ้มซะนี่เด้อ
บ่ได้ไปใช้
อุ้ย
น้องก็อยู่พักผ่อน
ติ๊ก
อยู่เนี้ย
บัดนี้ซักแล้วยิ้มซะนี่เด้อเนื้อน่ะ
ว่าบ่ได้ไปหาหมูป่าบ่
เออลูกไปนี่ทำเทื่อแล้วบ่ไปจักเทื่อ
ว่า
ว่าว่าคำน้อยว่าอยากไปก็บ่ไป
โอ้
โอ้ว่าก็อยู่เนี้ยอีพ่ออีอีพ่อว่าบ่ฮึไปแหละอยู่ท่านี้
ว่า
ก็บอก
อีพ่อเพิ่นนั่นเป็นไผ
บุญนำแน่
ไอ้นำ
เออ
<laughs>
เอิ้นเคยก็เอิ้นอีแม่เอิ้นไอ้นำก็เอิ้นอีห่อ
น่ะ โอ้เป็นคนดีแล้วนะนี่เนาะ
อืม
หน้าตาก็หล่อขึ้นได้เดี๋ยวนี้นะไปสากเบ็ดอยู่ไสเกาะ
คนน้ำกลางหั่นแหละ
เฮือนผู้ใดเกาะ
อยู่เนี้ยซักอยู่บนเนื้อหั่นแหละ
โอ้
บ่แม่นบนเตอบนเนื้อ <laughs>
แม่เฒ่ามีดีใจบ่ลูกชายมาอยู่นี่ดีใจฮะ
ลูกชายแม่นี้
ดีใจ
อืม
ดีใจแหละเนาะดีใจแล้ว
ลูกชายลูกชายแม่นี้
เออ
ไปไปเปล่า
ได้ไปยามลูกอยู่บ่
อ้าวบ่ได้ไปเหือ
ว่า
บ่ไม่มีเงินจักกีบเนี่ย
โอ้ไปหาเงินเนาะ
เออให้หาเงินอยู่พุ่นแล้วก็บ่ไปเที่ยวลูกหั่นแล้วก็ลูกนั่งอยู่หั่นก็เอาเอาอีลูกหั่น
โอ้
<laughs> นี่บ่มีเงิน
คันมีเงินเลยสิไปหาลูกบ่
อืมอันมีเงินเนี่ยก็ไปหาอีลูกหั่น
อืม
ลูกอยู่
ซื้อซื้อยังได้ลูกเจ้า
ชื่ออีเต้า
อีหยังอีก
อีห้อย
อีหยังอีก
กับอันอีชงหั่นแน่บ่แม่นชงนะมันนี่น้อยหั่นเนี่ยเขาเขาบ่ฮู้
อี โอ้
บ้านเนี่ยเขาบ่ฮู้ชื่อนี่
อืม
ว่าอันนี้เขาพ่อนี่เนี่ยฮู้หมดอันนี้อีเต้านี่บักชงบ่แม่นบักชงบ่แม่นลืม
ลืมมาซื้อลูก
นี่ <laughs> ลืมนี่อันนั้นนี่ชื่อพี่ชายอันนี้ชื่อบักอันนั้นนี่ชื่อมียิงหั่นนี่ชื่ออีห้อยกับอีเต้าสองคนซำนี้
โอ้
บ่มีหลายทำช่องคนเขาเฮียนตลอดเนี่ย
ว่า
อืม
เฮียนได้แล้วติเดี๋ยวนี้
จักบ่ได้ไปเบิ่งเฮือ
ว่า
อันได้แล้วบอกอีลูกหันแล้วเอาเงินแด่อ่ะเงินหันอีแม่หักจัดเอาหือบ่จี
โอ้
บ่ได้เบิ่งคักเทื่อ
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
อืม นี่ลูกไปนี่มดคืนมดเว้น หลายปีเดือนพุ่นแหละ
โอ้
ว่าอ่ะจักเบิ่งอีพ่อเอ่ออีลูกก่อน เอาบ่มีเงินไปหุ่น เนาะไปป่าหง
ฮักลูกหรือบ่เดี๋ยวนี้ ฮัก
อืม
ฮักลูกบ่
อืม หักไอ้ลูกหัน ลูกพ่อบ่ได้ไปย่ามเฮือ
คิดฮอดบ่
ก็ทอดลายหมด <laughs> แน่ บ่ได้ไปย่ามเฮือ
จะบ่ได้กินเหล้าคือตะกี้เลยที่
โอ้กินอยู่พูนแน่อยู่นี่แดอยู่หันแดอยู่หันแดกินเบิด
โอ้ยอย่ากินหลายวะ
<laughs> อยู่นี้กินสี่จอกอยู่พุ่นสามจอกอยู่ฮีสามสี่จอกอยู่ฮีสี่
โอ้
มันนาเวนสามจอก <laughs> กินเบิดแล้วไปพูดออกไปหาแบบไอ้โก้ อุ่น
เฮาว่าสิไปเลี้ยงควายให้เขาบ่เลี้ยงงัวให้เขา
อาจักเขาบ่ฮู้ บ่ฮู้
บ่ไปแล้วบ่
อืมบ่ไป ลูกว่า อันย่องว่าย่องควายแล้ว บอกอันอีพ่อหันไปเอาเงินเงินบาทอยู่บ้านหุ่น มาให้แล้ว ย่องควายแล้วลูกจะได้รถใหญ่ตัวนั้นแน่ ยังคักอ๋อ
โอ้ยอยาก อยากได้แบบใดก่อ
อืม
เอ้ยอยากได้แบบนั้น
เออนั่นรถใหญ่หั่นนะ
โอ้อยากได้รถใหญ่
เออลูกจักได้ขนาดแหละว่า
โอ้ อยากได้ขนาด
จนเอออยากได้จนแหละ
โอ้อยากได้ขนาด
อืม ว่าอยากได้เนี่ย ไปหาเงินอยู่ป่าก่อน
หาเงินอยู่ป่า
อืม
เฮ็ดจะได้หาเงินอยู่ป่า
อ้าวก็อีพ่อไปแล้วก็ได้เงินก็มาแต่งหันนี้ นี่บ่มีเงิน เงินก็หมดแล้ว
ไปซื้อหยังหยังหมด
หมดเนี่ยสองพัน ชื่อฮาน นั่นหมด <laughs> เตะก็บ่เตะจักเครือข้างย่านก็นี่บ่มีจัก
โอ้บ่มีสัญญาณ
หรือ
ผู้ใดซื้อโทรศัพท์ให้
พ่อหันแน่พ่อบุญนำไปชื่อเอาพุ่นนี่ลูกเฮ็ดยอกอยู่ มันต้นหันแน่
ว่า
อืมลูกเฮ็ดยอกมันต้นหันแล้วไอ้ชื่ออีพ่อได้ชื่อเอาโทรศัพท์นี้
โอ้
ลูกเฮ็ดยอกอยู่บ้านเนี่ยอันนี้คา เฮ็ดจากมันต้นขายพ่อเนี่ย
ไปใช่ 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 โอ้บ่าวคำน้อยไปเฮ็ดเวียกติ
อืมเฮ็ดเวียกมันต้นอีพอ
เฮ็ดเวียกแล้วได้อันได้โทรศัพท์ ดีใจเลยติได้มาอยู่กับแม่
เออดีใจแล้วดีใจเออเดี๋ยวที่เฮิงเลยพ่อมาเนี่ย
ดีใจ
ดีมาเนี่ยเขามาเตะเฮือนหัน
ไผมาเตะ
คำน้อยน่ะไปนั่งอยู่หันอะ ไปกินเหล้าก่อน ไปหน่อยหนึงเอา ถ้าจับโคนหันทับอืมอีพ่อ
ไผ ผู้ใด
อัน พออันทุกคนนำกลางหันน่ะคอยม้อยมานั่งอยู่นี่
โอ้
แล้วเขาลุกกินเหล้านี่ชามจอก เขาเว่าเอาเงินเนี่ยบ่มีเงินเขาทับเฮา
โอ้
เขาทับนี่ลูกนี่ระวังเลยเดี๋ยวเขาเฮ็ดคืนนี่เฮ็ดบ่ฮื้อคำน้อยนี่บ่ฮื้อ
บ่ถูกแม่นบ่
อืม
อืมอย่าสู่เฮ็ดเด้อบัดนี้นะ
อันเฮ็ดนี้ ไปบอกนายนะจับไปใช้คอก
โอ้ตายเลยอยู่คุกคุกขี้ไก่นะ
ตาย เออ <laughs> ตายที่แท้เลยเออบ่ได้กินเขา
บ่ได้กินข้าวเลย อันตรายเด้
มันอันตรายนี่เออตายแล้ว นี่นี่ นี่เขาเขารับแล้ว
ลาบแล้วบ่
อืมรับ
อืมอย่าสู่เฮ็ดอีกเด้อบัดนี้เด้อ
อืมบ่เฮ็ดเออคำน้อยอยู่พุ่นบ่เฮ็ดเฮาเฮ็ดได้เทื่อ เฮาชิงอีพ่อไปแล้วเบิดคืนเบิดเว้นเนี่ย อันเฮ็ดนี่เขาเห็นเขาจับไปใช้คอกเขา บ่ได้กินข้าว บ่ได้กินน้ำตายแล้วบ่ได้กินเหล้า
โอ้
บ่ได้ออกไปน้ำนอก ตาย ตายที่แท้แหละ
เราบ่เฮ็ดแล้วบ่บัดนี้
อืม นี่นี่เฮ็ดนี่อู้บาป
แม่ทอมมี่ก็มีความสุขเนาะ มีความสุขแม่นบ่
อืม
เจ้านึ่งข้าวอยู่นี่ติแม่ทอมมี่
นี่นะ
เห็นบ่ มาเบิ่งกับข้าวแม่ทอมมี่มีหยังแด่พี่น้อง
นี่คน
โอ้มีแกงหยังนี่
อืม
แกงผัก
แกงผัก
ผักอัน
เขาไป
โอ้เพิ่นนึ่งข้าวแล้วดุเด้แม่เฒ่ามีเรานึ่งข้าว
แรงเขามานี่ ดูบ่มาฉัน
อืม มาข้าวแล้ว
มาอัน มาเลย
อันนี้มันยังไงนี่
เขา เขาหน่อยหนึ่ง
ข้าวติ
อืม
โอ้ข้าวข้าวข้าวโอเคโอเค
เขาก็เลยนี่ก็เลยตัก
อืม
ตักลงปันหนัง ตักก้น เลยตักปาก
อืม เดี๋ยวนี้มีความสุขแล้วเนาะคำหน่อยมาอยู่นำเนาะ
อืม
มีลูกผู้เดียวนี่บ่
เชื่อป้านาเวน
นาแว่นแด้
อืมมันเป็นเขาเป็นนาเว้น
โอ
ลูกชายเฮาที่อันนี้ที่อันอยู่
อืมอืมอืม
ชายไม่ยิ่งโซ
โอ้
มันนาเวน
มีหญิงอยู่นะแว่น
มียิงสองคนและผู้ชายคนหนึ่ง
มีหญิงสองคน ผู้ชายคนหนึ่ง
นี่อันนี้ผู้ชาย
โอ้สองคนอยู่นะแว่น
อืมมันนาเวน
โอ้
<laughs> เอ้ยเธอก็พูดว่าออกเจ้า
ว่า
เออบ่ออกเออ
บ่ออกซ้ำ อืมโอเคโอเคอ้าวขอบใจแม่เฒ่ามีเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
อืม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอลาไปก่อนกับบ่าวคำน้อยแล้วก็แม่เฒ่ามี
ลูกเขา มันนาเวน
หากท่านกำลังเหนื่อยล้า และมองหาสถานที่พักผ่อน กับบรรยากาศ ธรรมชาติ และวิถีชีวิตแบบ Slow Life บ่าวสักจึกขอแนะนำสถานที่พักผ่อนเมืองเฟือง สัมผัสบ้านแพริมน้ำ ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกดิน และดื่มด่ำกับบรรยากาศเมืองเฟือง และท่านจะประทับใจ ท่องเที่ยวแบบสบายกระเป๋าและสบายใจ ไปกับไก่ทักษิณรับรองท่านจะไม่ผิดหวัง เด้อพี่น้อง
สักจึก channel มาแล้วพี่น้องเอ๋ย.